สวัสดีครับ บ่าวจิ้นจากช่องบ่าวจิ้น คืนถิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวจิ้นมาใส่มันอยู่ไฮ่เอื้อยนะครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวจิ้นจะมาถ่ายคลิป เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับว่าอยู่นาเอื้อยเนี่ย มันมีอิหยังดีๆอยู่นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโขดหินนะครับ นี่ครับ โขดหินบ่อนอยู่นะครับ โขดหินแบบใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าบ้านบ่าวจิ้นนะครับ จะติดภูเขานะครับ นี่นะครับ โขดหินนะครับ โขดหินแล้วก็สิมาพักอาศัยอยู่ในบริเวณโขดหินนี่นะครับ เพราะว่ามันฮ่มนะครับ นี่นะครับ บ่าวจิ้นก็มาพักอยู่บ่อนนี้นะครับ นี่ก็จะมีฮู มีโขดหินนะครับ นี่ธรรมชาติสร้างมานะครับ <laughs> บ่าวจิ้นก็มีโขดหินแล้วก็มีนี่ครับ ต้นมะม่วงครับ นี่มะม่วงน้อยนะครับ ม่วงน้อยก็มีนะครับ เต็มต้นเลยนะครับ ดกนะครับ นี่ครับ ของกินบ่อึดบ่อยากนะครับ <laughs> นี่แล้วก็มีใบย่านางนะครับ นี่ใบย่านางนะครับ เต็มเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นถ่ายให้เบิ่งคืออิหยังนะครับ ที่สิบอกว่าสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็คืออาหารชั้นสูงนะครับ อาหารชั้นสูงนะครับ ที่คนอีสานเฮามักกินนะครับ แล้วก็หายากนะครับ นี่ครับผม ฮังมดแดงนะครับ มดแดงนะครับ นี่นะครับ ฮังบักใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวบ่าวจิ้นนะครับ สิให้พี่สาวนะครับ มาแหย่ไข่มดแดงนะครับ นี่นะครับ ฮังต่ำๆหนึ่งนะครับ นี่ แสดงว่าต้องมีไข่แน่นอนนะครับ เพราะว่าบ่าวจิ้นเอาไม้แหย่เบิ่งแล้วนะครับ นี่นะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ เต็มเลยนะครับ สี่ฮัง ห้าฮังนะครับ นี่อยู่ต้นมะม่วงก็มีนะครับ นี่มะม่วงนะครับ มะม่วงกะสอนะครับ หรือว่ามะม่วงกอสอนะครับ บ้านเฮาบักม่วงน้อยนะครับ ถ้าสุกกะบายโบกกินนะครับ บายโบกก็คือ บัดมันสุกเฮากะเอาในมันออกนะครับ แล้วก็เอาข้าวเหนียวนะครับ ยัดเข้าไปในบักม่วงนะครับ ในเปลือกบักม่วงนะครับ แล้วก็บีบบีบบีบนะครับ แล้วก็กินนะครับ แซ่บนะครับ คนอีสานนี่ ใครที่เป็นคนอีสานสิฮู้ดีนะครับ เขาเอิ้นว่าบักม่วงบายโบกนะครับ นี่นะครับ เต็มเลยนะครับ นี่ดกดกนะครับ บักม่วงนี่มันก็เกิดเองนะครับ เพราะว่ายามมาไฮ่มาสวนนะครับ เฮากินบักม่วง เฮาก็ถิ่มลงไปตามพื้นดินนะครับ มันก็เกิดเองนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีบักขาม บักขามก็เกิดเองนะครับ นี่บักขามนะครับ เกิดอยู่ใต้โขดหินนะครับ นี่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ สิถ่ายให้เบิ่งก็คือ นี่ครับผม ต้นงิ้วป่าครับ งิ้วป่า <laughs> งิ้วป่านะครับ นี่ ถ้าไผอยากปีนต้นงิ้วนะครับ นี่ ปีนได้นะครับ <laughs> ปีนต้นงิ้วนะครับ นี่ งิ้วป่าก็จะเป็นหนามจังซี่นะครับ นี่ต้นงิ้วนะครับ ที่เขาบอกว่า ไอ้ปีนต้นงิ้วนะครับ เฮ็ดผิดมานะครับ นี่ ต้นงิ้วป่านะครับ ก็จะมีหนามนะครับ ไผบ่เคยเห็นนะครับ สำหรับแฟนคลับนะครับ หรือคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นงิ้วป่านะครับ ต้นงิ้วมันก็จะมีหนามจังซี่นะครับ อย่างที่เขาเอิ้นว่าถ้าไผทำผิดนะครับ ให้ปีนต้นงิ้วเนาะ ผิดลูกผิดเมียนะครับ นี่ ต้นงิ้วนะครับ งิ้วป่าก็จะมีหนามนะครับ นี่ครับผม นี่คือโขดหินนะครับ นี่ฮังมดแดงนะครับ นี่ไข่เหรอเนาะ มีไข่เต็มเลย กะแยมีกระหยังนี่เด้ มีกระหยังกระตาก็เอาเลยเนาะ นี่นะครับ พี่สาวกำลังมาแล้วนะครับ มาแหย่ไข่มดแดงนะครับ
มันสิแหย่แล้วได ไม้ก็หนักเว้ย
นี่เบิ่งแน่ติล่ะ ฮังบักใหญ่หนึ่ง พุ้นเต็มต้นดู
มีฮังเดียวนะ
โอ้ย ฮังเดียวจังไดนี่
บ่แม่นมันฮ้างบ่ละบ่
มาฮ้างจังไดนี่แหม นี่ ฟังนี่แหม นี่นะครับ เป็นแหย่ให้พี่สาวแหย่นะครับ นี่ฮะ มาเบิ่งฮังนี่
กูว่าสิไปตัดไม้สาวเด้อ
โอ้ย ต่ำๆหนึ่งนี่
มื้ออื่นน่ะไปตัดไม้สาว
ฮังบักใหญ่หนึ่ง นี่นะครับ แหย่เลย
มื้ออื่นน่ะตัดไม้สาวใส่รถ
แหย่ไข่มดแดงนะครับ เอื้อยกำลังสิแหย่นะครับ นี่นะ ถึงบ่ แล้วก็ว่า โอ้ เป็นตาไข่หลายแท้ อุ้ย ไข่หล่นลงมาแล้วเอ้ย หล่นลงมาแล้ว โอ้โห ครับ โอ้ย ไข่เต็มเลย โอ้โห เอา ระวังเด้อ ให้กระตามันตรงบ่ตรง
เห็นได้บ่
บ่ตรงติ เอาใหม่ ใหม่ เออ เอาแหย่เลย คุ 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 ตี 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 มันบ่เฮ็ดไอ้นี่เลย สั่น สั่น สั่นติล่ะ เคาะใหม่ติล่ะ เออ แหย่เข้าไปอีก มันทันถึงเนาะ
โอ้ย บ่ถึงบ่เด่น
<laughs> บ่ถืก มันบ่ถืกฮังมันเด้เอื้อย มันติด
เฮ็ดไม่ได้จ้ะ
มันบ่ถึง บ่ทันแหย่ขึ้นไปอีก มันติดง่าไม้เนาะ นะครับ กำลังแหย่อยู่นะครับ โอ้ย ไข่ร่วงลงมาแล้ว นะครับ ไข่เต็มเลยนะครับ พอดีไอ้กะต่านะครับ มันติดง่าไม้นะครับ มันต้องดันขึ้นไปอีกบ่เอื้อย เดี๋ยวหามุมกันนะครับ นี่นะครับ
โอ้ กูบ่ได้ขอดอันนี้
เออ เออ เออ
ถืกบ่เนาะ
เออ เออ ย่านบ่ถืกกะหยังนะ เอ้ย กะหยังมันอันนี้แล้ว เอียงแล้ว
ไข่มันบ่ดกคือต้นนี่นะ
บ่ โอ้ย เจ้าบ่ทันแหย่เข้าไปถืกมันเนาะ
ฮะ แม่นบ่
เออ <laughs> ยังแหย่บ่ทันเข้าไปเลิก เลิกซ้ำ ดันขึ้นไปอีก มันยังบ่ถึงฮังมันเลยเอื้อย มันติดง่าไม้อยู่นั่นนะ ง่ามันยังบ่ทันถึงเลย ต้องเอามา ง่าไม้ตัวนี้ออก มันยังบ่ทัน เอ้ย ถืก เอายับกะต่าขึ้นไปอีก
ยับขึ้นไปไม้กูผัดกาย
มันบ่สั่นดอก เจ้าบ่ถึงซื่อ
ๆ บ่ ว่าพื้นกูอันของไม้นี่
เอาลงมาของใหม่บ่
กูของก็ยัง
นะครับ
ไม้กูผัดกายบ่
นั่นแหละ แหย่เลย เออ แหย่ดันขึ้นไปอีก ดันขึ้นไปอีก เออ
บ่ตรงมัน
ดันขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ ตอนนี้มันคุกโคบๆ ลงเลยได้เด็
บ่ มันแสดงบ่มีไข่บ่ เอาอีกครั้งหนึ่ง เบิดแล้ว เอาอีกฮังหน่อย จะดันขึ้นสุดหรือบ่ โอ้ย หันตรงนี้ยัง
โอ้ โอ้
โอ้ มันยัง เจ้าดันบ่ถืกมันเนาะ
โอ้
เอาดันไง เออ คุโคบๆ ลงมาอยู่ นะครับ ไข่ นี่คือแหย่ไข่มดแดงนะครับ <laughs> เป็นของกินที่หายากนะครับ อาหารชั้นสูงของคนอีสานนะครับ นี่ครับ เบิดละเอื้อย ฮังข้างๆ นั่นน่ะเด้ ฮังน้อยๆ นะ
โอ้ โอ้ ใจมันคูลงมาใส่กูเบิดล่ะ
เอาลงมาซะ ลงมา
ได้อยู่บ่เด้
เออ เอาลงมา มันได้อยู่บ่ เอามา
โอ้ย
อึบ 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 ลงมาดูก่อน เป็นจั่งใด วางเบิ่งดู มันมีไข่อยู่บ่ อู้ มีอยู่เด้ ไข่นี่ก็โอเคแล้วติ นี่นะครับ ไข่เต็มเลยนะครับ
ให้มันขึ้นอันกระยังมันก่อน
นี่ครับ
นี่มันไต่เจ้าของนั่นน่ะ ตัดเอาเลย ให้มันขึ้นต้นคือเก่า
เอา ให้มัน เอาตากแดดไว้ ตากแดดไว้ตี้ล่ะ
ตากแดดไว้บ่
เออ มดแดงมันก็ย้านแดดอยู่เด้ นะครับ เวลาเฮาเอานะครับ ก็ต้องให้แม่มัน ปล่อยแม่มันไปนะครับ เพื่อมันสิได้ไปไข่อีกนะครับ นี่นะครับ ไข่มดแดงนะครับ ใครเห็นก็อยากกินเนาะ
โอ้ มันไต่ขึ้นขาส่งเบิดเลย
อยากกินนะครับ ไปแกงปลาใส่ไข่มดแดง แหย่ไปฮังหนึ่งแล้วนะครับ ไข่มดแดง อยู่ไสไอ้ไข่มดแดง อยู่ในถุง เนี่ยครับ แหย่ไปฮังหนึ่งแล้วนะครับ กำลังจะแหย่ฮังที่สองนะครับ นี่นะครับ นี่ฮังแรกนะครับ แหย่ไปได้ประมาณนี้นะครับ
ไม่สมเลยไม่สมแพงเลย
นี่ <laughs> ฮังบักใหญ่แต่บ่มีไข่นะครับ <laughs> นี่จะแหย่เป็นฮังที่สองนะครับ อันนี้ฮังต่ำๆ นะครับ นี่ ระวังเข้าตาด้วยล่ะ
ไม่มีอยู่บ่
ฮะ กระชิงเฉียงเนี่ยที่ละมีอยู่ นี่นะครับ ไข่ก็มีบ่หลายเนาะ มีอยู่ เออ นั่นแหละ
โอ้ นี่ครับ
นี่ครับเบิด นี่นะครับ เอื้อยกำลังแหย่อยู่นะครับ มันย้อนแสงเนาะ
โอ้ จักแมงหมี่บ่จักแมง
จักแมงหมี่แมงวัน เบิดหรือยัง
จักจ้ะ
เบิดแล้วล่ะ นี่ครับ ทะลุขึ้นไปเลย แทงแฮงๆ ติล่ะ ดันขึ้นไป เออ เบิดแล้ว โอ้ ยังเหลืออยู่ดิ เนี่ยครับ เออ เนี่ย เบิดแล้วแหละ เอา มีได้อยู่บ่ เบิ่งนะครับ นี่ฮังที่สองนะ โอ้ ได้นิดเดียว <laughs> กะสมฮังนั่นแหละ
ตาย ตาย เต็มหัวเต็มหางคนนึง
เฮ้ย โอ้ โอ้ย โอ้ย เนี่ย มดแดงเต็มเลย
คักเว้ย
มันแดด
หล่นเบิดเบิ่งเนี่ยพุ้นน่ะ
โอ้ มันเหี่ยเนาะ นี่ครับ เหี่ยลงพื้นเนาะ ขาวๆ เนี่ยนะ เสียดาย มาแหย่อีก ฮังที่ แหย่อีกอยู่บ่
เดี๋ยว เอามดแดงก่อน ออกก่อน
<laughs> กัดเจ็บเลยมดแดงก็ได้ นี่ครับ ระวังเหี่ยละไข่มดแดง นี่แล้วแล้วนะครับ ฮังที่สอง ต่อไป รังนี้รังใหญ่นะครับ ดูท่าไข่จะเยอะ นี่ครับ ฮังนี่ ฮังนี้แหย่ไปแล้วนะครับ กำลังเอามดแดงออกอยู่นะครับ มดแดงเกาะแข้งเกาะขา เกาะเสื้อเกาะผ้า ตุ้งแฉ่ง ตุ้งแฉ่ง <laughs> นี่นะครับ ฮังน้อยๆ ก็มีนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ฮังที่สามนะครับ
เอาขึ้นทางไหนบ่
อันนี้ฮังบักใหญ่เลยนะครับ เอาให้มันตรงเลย กะ
บ่ได้สุกออกบ่เกิด โอ้ย ฮังเนาะ ตัดออกนั่นนะตัวนี้
หึ
ตัดตัวนี้
ตัดตัวนี้ถิ่มบ่ นี่นะครับ ฮังนี่เป็นฮังที่สามนะครับ ได้หลายเติบอยู่นะครับ เต็มตะกร้าเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เต็มตะกร้าเลยนะครับ นี่ ครับผม คุ้มแล้ว คุ้มแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบไว้ส่ำนี้นะครับ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ให้ช่องบ่าวจิ้นคืนถิ่นแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ